กูจะบอกนะ คนบนโลกใบนี้ พวกอยากจะหลุดพ้นอยากจะเข้าใจธรรมะหรืออยากจะอะไรของพวกมึงก็ตามที่พวกมึงบ้าธรรมะกันมา มึงกำลังลงเล่นกับความคิดและก็ความสงบ มึงเล่นอยู่สองอย่างมึงหลงอยู่สองอย่าง อย่าบอก มึงยังไม่เห็นความจริงหรอก ลองพิจารณาไตรลักษณ์ว่ามันไม่เที่ยงอย่างโน้นอย่างนี้ความคิดมันไม่เที่ยงอารมณ์ไม่เที่ยงว่ามึงสอนที่การจำเข้าหลักของจงจริงจังทั้งนั้นนะ อย่าบอก ทีนี้ก็ไปหลงเล่นกับความสงบเล่นสมาธิเล่นฌาน คิดว่า แบบนี้นะใช่ แล้วก็ พอสงบมากๆก็หลง รู้โน่นรู้นี่เลย นะ แล้วก็หลงเล่นว่าโอ้นี่ไตรลักษณ์ หลงเล่นกับความคิด <laughs> หลงเล่นกับความรู้สึกหลงปล่อยวางความรู้สึกอารมณ์ ไอ้โง่พวกมึงนั้นโคตรโง่เลย มึงต้องเจอกู ของจริงนะฮะ มึงยังไม่เข้าใจธรรมะจริงๆหรอก มึงยังหลงคิดหลงรู้ นะฮะ หลงเงาจิตอยู่เลย หลงเจ้าจุงจริงจังนะถึงจริงจังมันพาพวกมึงอะ หลงไปหมดกูจะบอก ตรงนั้นมันไม่ใช่ความจริงมันเป็นแค่ความจำนะ อย่าบอก ความจริงนะ ไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้ไม่สามารถ มันไม่ใช่ความสงบ และไม่ใช่ ไตรลักษณ์ นะฮะ มึงสอนกันไม่ได้หรอกตรงนั้น พวกมึงมันยังไม่แจ้งในธรรมตถาคต พวกมึงแล้วขี้ปากขี้ฟันเอาสัญญาความจำไป เอาความคิดปรุงแต่งไปสอนกัน นะฮะแล้วมันจะพ้นไปได้ไงวะ มันก็คากันอยู่ตรงนั้นคาที่ความรู้ของพวกมึง พอฟุ้งซ่านก็ไปทำสมาธิเพื่อสงบใช่ไหมพวกมึงอะ สมาธิต้องถึงนะ ถึงส้นตีน มันไม่ใช่เส้นทางของฤาษีโยคีหรือถีของเทวทัต นะฮะไอ้บทสวดมนต์ต่างๆถือศีลอะไรเป็นของพราหมณ์อย่าบอก สิ่งที่พระเจ้าท่านเห็นแจ้งมันพ้นจากสมาธิ เขาเรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นนะฮะ หลุดพ้นออกจากไตรลักษณ์จากกฎไตรลักษณ์ออกจากวัฏสงสาร พ้นจากอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ยังมีอยู่เห็นไหมยังมีอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ นะฮะมันก็เป็นของมันอย่างเงี้ย พ้นจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แต่ยังมีอยู่ ทำลายแค่ตัวจุ๋มจริงจัง ทุกอย่างจะจบไป วิชา ที่มันขังจุ๋มจริงจังไว้นะคุณจะบอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกมึงสอนกันนะพยายามอธิบายนั่นแหละมึงกำลังเล่นกับความคิดคุณจะบอกและพวกมึงพวกที่ไปสอนกันทำสมาธิฝึกสติ หรืออะไรนั่นแหละมึงกำลังเล่นกับความสงบเล่นกับสมาธิไม่มีวันเข้าใจกูเลย นะไม่มีวันที่จะเห็นแจ้งในสิ่งที่ กูมาสอนได้หรอก นะ เพราะอะไร แล้วมึงไม่มีวันที่จะเห็นคำว่าตถตาหรือความเป็นเช่นนั้นเองได้เพราะมึงเอาความคิดความจำไปสอนกันมึงกำลังเล่นอยู่กับความจำของมึงแล้วมึงอยากเอาความจำ ไปปรุงแต่งบอกเขาใช่ไหมล่ะไอ้โง่ มึงจะเอาอะไรไปปรุงแต่งบอกก็มึงหลงจำหลงฟังเขามาไง มันไม่ใช่แบบนั้นนะบนโลกใบนี้มันหลงความรู้สึกนึกคิดอารมณ์หลงความจำความคิดทั้งนั้นแหละ นะ ความจริงหนึ่งเดียวนะฮะที่อาจารย์ยึด แค่ชี้ให้คนพ้นไปจากเส้นทางหลุดพ้นออก จากความโง่บอดความหลงนั่นเอง แล้วก็ ทำลายอวิชชาตัณหาอุปทานที่มันห่อหุ้มไอ้จุงจริงจังอยู่ นะฮะ คำพูดของกูที่พูดออกไปเนี่ยพวกมึงเอาไปสอนกันนี่มันไม่ใช่ความจริง พวกมึงก็เข้าใจทางความคิดกันหมด แล้วมึงก็หลงกลอยู่ในความคิดปรุงแต่ง คิดว่ารู้แต่ไม่รู้ว่าคิด ไอ้รู้ว่าคิดเนี่ย รู้ก่อนคิดเนี่ย มันไม่ใช่ ธาตุรู้มึงนะเว้ย ตรงเนี้ย พวกมึงไงยังตีความหมายของกูผิด คิดว่าธาตุรู้จิตรู้ จิตสงบนั่นแหละพวกมึงเหลือกำลังหลงเล่นกับความคิดนะฮะ จิตประภัสสรมันไม่ปรุงแต่งอะไรตรงที่มันตัดความคิดทิ้งเรามีสติมากๆเราไม่ตามความคิด เราจะเห็นความสงบนั่นแหละมึงกำลังหลงในความสงบกำลังเล่นกับความสงบกำลังยึดมั่นถือมั่นกับกิเลส นะฮะโดน จุงจริงจังหลอกอยู่ โอเค ประมาณเที่ยงถึงจะเสร็จ อันนี้มารออยู่ที่ศูนย์โตโยต้า โคราช ครับ โอเค ขอให้ทุกคนได้ดวงตาเห็นธรรมนะฮะ